เมื่อวันก่อนนี้ ได้คุยเรื่อง เครื่องกระเทาะข้าวเปลือก มี ชาวโรงสีหลายท่าน โทรมา คุยบอกว่า โอ้โห ผมเพิ่งรู้ ว่าเครื่อง กระเทาะขนาด9x6เนี่ย ขนาดเล็กเนี่ยมีระบบอัตโนมัติด้วย ก็สนใจ ผมบอกว่า กระเทาะตัวนี้แหละครับ เป็นสินค้านำของผมเลย ใช้ได้ประทับใจมาก แล้วที่ โรงสีชอบเพราะว่า เมื่อไปกระเทาะแล้ว ข้าวกล้องเสมอ ข้าวกล้องเสมอเวลา ข้าวกล้องหมดนะครับ ข้าวกล้องหมดถังเนี่ย เครื่องจะหยุดอัตโนมัติ แล้ว พอมีข้าวเปลือกมาอีก เครื่องก็จะสีโดยอัตโนมัติ โดยตั้ง timer ไว้10 วินาที อย่างนี้แหละครับ ทำให้ เจ้าของโรงสีนะครับ ไม่ต้องเดินขึ้นไปบนราวเต็ง ไม่ต้องขึ้นไปบิดพวงมาลัยไม่ต้องขึ้นไปปรับ แรงดันลูกยาง ยืนอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเขากล้องมาที่เสมอมากตะแกรงโยกที่คัดดี เขาบอกว่าสีข้าว ได้ข้าวต้นมากขึ้นเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะข้าวกล้อง สม่ำเสมอตะแกรงโยก ก็ทำงานง่าย เข้ากลับก็ลดลง ข้าวกล้องก็เป็นตัวมากขึ้นเพราะข้าว ไม่กลับหลัง ไปกระเทาะซ้ำ อันนี้อันตรายนะครับ ถ้าท่านไม่รู้ ปล่อยตะแกรงโยกเนี่ยตีเข้ากลับ ไปเยอะๆเพื่อจะถนอมข้าวกล้องให้ไม่มีกาก นั่นแหละครับอันตรายพอข้าวเปลือก ไปกับหลังกระเทาะไม่เป็นไรแต่ข้าวกล้องไม่มีเปลือกครับ ไม่ได้ใส่เกราะ ข้าวกล้องโดนลูกยางก็หักครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ ครับ สีข้าวสวย ด้วยเครื่องอัตโนมัติ โทรมาคุยกันสิครับ มีราคามิตรภาพไม่ต้องทำซิกแซก ไม่ต้องมีพัดลมเป่าแกบ ลดไป3อย่าง ในราคาไม่แพงครับ แล้วใช้แล้วประทับใจ ประกันไว้เลย ถ้าใช้แล้วไม่ถูกใจยินดีรับคืน นี่ ครับ อย่าลืมนะครับ สีข้าวให้รวย เราช่วยคุณได้ ขอบคุณมากครับติดตามผมนะครับ สวัสดีครับ